เอาล่ะสวัสดีน้องๆทุกคน และในวันนี้ฉัน NJ คนเดิมก็จะมาเอาชีวิตรอดบนบ้านต้นไม้โอ้โหบอกเลยว่าเป็นการเอาชีวิตรอดที่แสนทรหดสุดๆไปเลย พวกเราจะตามหาบ้านต้นไม้ แล้วก็สร้างแคมป์อยู่ที่นั่น น้องๆคิดว่าฉันจะทำสำเร็จไหม แต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย let's go baby เอาล่ะเข้ามาใน map เป็นที่เรียบร้อย สิ่งที่เราจะทำเป็นอันดับแรกก็คือการเปิดแคมป์ให้เต็มก่อนเลยนะทุกคน งั้นก็มาเริ่มกันเลย อุ้ยโชคดีชะมัดเลยอ่ะ มีฐานตรงนี้ด้วย เอาละใส่ไปเลย ตัดไม้กัน แล้วก็อาชีพที่ฉันใช้วันนี้ จะเป็นอาชีพใหม่นั่นก็คือ อาชีพ bandit นั่นเองที่แบบว่าเกิดมาพร้อมกับหน้าไม้ไฟบอกเลยว่าสุดยอดเจ๋งแจ๋วเพราะว่าฉันไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารเลย เป็นไง good combination สุดๆไปเลย เพราะว่าฉันเลือกมาแล้วอย่างดีนั่นเอง เท่านี้เวลาฉันเจอแคมป์ฉันก็สามารถไปอยู่ที่นั่นได้เลยนะทุกคน แล้วก็วันนี้ฉันจะไม่ปลูกต้นไม้กลับด้วยนะ เพราะว่าฉันจะเก็บเจ้าพวกนี้เอาไว้ นี่ เอาไว้ไปปลูกล้อมแคมป์ตรงบ้านต้นไม้ยังไงล่ะ เปิดรัวๆเปิดรัวๆโอ้ตรงนั้นมีแคมป์ด้วยนี่นะทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องลองไปดูกันสักหน่อย และสิ่งที่ห้ามลืมก็คือ เราต้องห้ามลืมเอาเจ้าเนื้อกระต่ายมานะทุกคน เพราะว่าเนื้อกระต่ายมีอุ้งเท้ากระต่ายเราสามารถเอาไปแลกของได้โอ้นี่เห็นหรือเปล่า พอยิงทีนึงก็ติดไฟแล้วก็ถ้าเกิดยิงมันจนตายเนี่ย เราก็จะได้เนื้อสุกมากินแบบ easy easy เลย เอาละตอนนี้ฉันได้มาแล้ว อุ้งเท้ากระต่าย ต่อไปฉันอยากได้หนังหมาป่า โอ้แล้วก็มีหมาป่าอยู่ตรงนี้อยู่ตัวหนึ่ง reload กระสุนแป๊บหนึ่งนะทุกคนจัดการเลยแน่ๆเรียบร้อย แต่ว่าไม่ได้หนังอะไม่เป็นไรนะทุกคนเดี๋ยวก็ได้เอง เอาละนี่ก็สำคัญเหมือนกัน เปิดกล่องดีกว่ามาดูกันว่าฉันจะได้อะไรว้า ได้หอกเจ๋งแจ๋วได้มาแล้ว อาวุธที่โกงอีกหนึ่งอย่าง เอาละในหลุมนี้มักจะมีฐานอยู่เสมอถูกต้อง โอ้หมาป่าทุกคนหมาป่าจัดการเลยจัดการมัน เอาอีกยิงอีก โอ้โห อาหารมีทั่ว แต่ว่าเหมือนจะไม่ drop หนังเลยอะและนี่ก็คือสิ่งที่ฉันต้องการนั่นก็คือไม้นั่นเอง แต่ว่ากระเป๋าเต็มแล้วกลับแคมป์ก่อนดีกว่าทุกคนมืดซะแล้ว โอ้โหอู้เต็มเต็มเต็มพอดีเลย ตอนนี้แคมป์ของเราก็อยู่เป็นที่เลเวล3เป็นที่เรียบร้อย โอ้ยฉันไม่มีไฟฉายเลยอ่ะ การที่เราไม่มีไฟฉายเนี่ยจะทำให้เรามองเห็นตอนกลางคืนยากมากเลยนะทุกคน อันตรายเอาล่ะเดี๋ยวฉันจะ craft แผนที่ก่อน โอ้เสียงแบบนั้นมันเสียงเหมือนเจ้าแกะเลยอะทุกคน ว้าวเจ้าแกะจริงด้วยดูสิ โอ้ยคืนนี้เจ้านี่ยังไม่ตื่นนะทุกคน คืนนี้จะยังไม่ตื่นเรายังปลอดภัย เอาละได้มาแล้วก็ craft แผนที่กันเลย นี่ได้มาแล้วป้าวางลงไป อุ้งเท้ากระต่ายพร้อม โอ้ยมันเดินช้านะเนี่ย จากที่เล่น assassin มาบ่อยๆพอมาเล่นอาชีพที่ไม่มีการเดินไวๆเนี่ยรู้สึกว่าไม่ชินสุดๆไปเลย คืนแรกพวกเรายังปลอดภัยอยู่เพราะฉะนั้นเราจะออกไปสำรวจโลกกันนะทุกคน ฉันเห็นแบบๆว่ามีสนามเด็กเล่นอยู่แถวนี้ จำได้จริงๆนะว่ามันอยู่แถวเนี่ยโอ้โหเดินในความมืดแบบนี้อันตรายน้องๆคิดว่าถ้าเราใช้ชีวิตโดยไม่ใช้ไฟฉายเนี่ยน้องๆคิดว่าพวกเราจะรอดกันไหมฉันว่าสำหรับฉันอาจจะไม่เพราะว่ามันมืดมากเลยโอ้เช้าซะแล้วว้าได้หนังมาแล้วทุกคนโอเคกลับแคมป์ก่อนเอานั่นไงฉันเดินเลยมาเหรอมาแล้วหนังในนี้มีถ่านด้วยคุณลุงขอแลกของหน่อยสไลด์เฉยดีมากขอเป็นกระเป๋าที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็อันนี้ป้าขอเป็นขวานที่ดีขึ้นถูกต้องแล้วที่เหลือก็ต้องเป็นหมาป่าฟ้าสินะเอาแล้วทุกคนเมื่อกี้เราบอกว่าอยู่ทางไหนนะทางนั้นใช่ไหมไปลุยกันเลยจนกว่าเราจะหาบ้านต้นไม้เจอโอ้ตรงนี้มีถ่านจำได้กระเป๋าเราใหญ่ขึ้นแล้วนะทุกคนเดี๋ยวไปเอาไฟฉายก่อนแล้วกันนะเผื่อมันมืดจะได้ไม่อันตรายโอ้นี่ก็ถ่านตรงนั้นก็ถ่านโอ้แล้วนั่นก็เด็กนี่ก็ไม้โอเคเก็บของดีของดีสำเร็จได้ไฟฉายมาแล้วได้ถ่านเพิ่มด้วยอู้เชื้อเพลิงเยอะนะเนี่ยรอบนี้แต่ว่ายังไม่ค่อยมีอาวุธเอาเราจัดการเจ้าพวกนี้สักหน่อยดีกว่าอาหารเป็นอาหารฉุกเฉินของเรา reload แป๊บหนึ่งใจเย็นๆหูยได้หนังมาอีกแล้วทุกคนดูสิโชคดีเกินแต่ว่าฉันไม่อยากได้หนังสักหน่อย นี่คือจุดฟาร์มอาหารนั่นเองหิวเมื่อไหร่ก็แวะมานี่เน่ จัดการเลยเฮ้ยวืดสังหารยิงวืดอย่าใจเย็นๆเราค่อยๆคุยกันโอ้เรียบร้อยได้มาแล้วไหนเอ่ยนี่กล่องที่ฉันต้องการบอกสิว่าฉันจะได้สิ่งที่เรียกว่าขวานแดงขวานแดงขวานแดงมันจะมาตรงนี้ได้ยังไงกันหรอสวัสดีจ้าเด็กน้อยเอาละสนามเด็กเล่นเมื่อกี้อยู่ตรงไหนนะโถเอ้ยเดินมาตรงนี้จนหาสนามเด็กเล่นไม่เจอเลยไม่เป็นไรเรามาเก็บถ่านตรงนี้ก่อนฉันว่าเต็มแน่นอนเต็มเลเวล4แน่นอนเลยกลับแคมป์กันดีกว่าทุกคนมืดพอดีเลยไปเติมแคมป์กันดีกว่า อุ้ยนี่ก็ถ่านหิ้วมาได้อีกอันหนึ่งเรียบร้อยเต็มไหมเต็ม <laughs> เอาเราต่อไปต้องเป็นเลเวล5สินะก็ยากนิดนึงไหนดูซิว่าตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนโอเคขึ้นแล้วคืนนี้จะเป็นอะไรไหมอ่ะโอ้เกิดอะไรขึ้นอ๋อเจ้ากวางลากหมาไปกินหมายความว่าฉันปลอดภัยใช่ไหมบอกทีมืดแล้วก็ตัดไม้เอาละได้ไม้มาแล้วก็เอานี่เมล็ดมาโยนไว้ตรงนี้แล้วก็ ใช้ไม้ในการเติมแคมป์ไปก่อนนะทุกคนเพราะว่าเรายังไม่ได้ต้องการอะไรที่มันต่อเข้าตัว craft โอเคน่าจะได้ใช้แล้วล่ะฉันว่าต้องอัพตัว craft ก่อนมีไม้อยู่ตรงนี้2อัน3อันพอดีโอเคอัปเกรดตัว craft เพื่อที่เราจะได้ craft นี่ที่บอกวันเวลาสำคัญมากเลยจะได้หนีถูกนะทุกคนแต่เช้าแล้วเฮ้ยเริ่มหิวเหมือนกันนะเนี่ย ขอกินกระต่ายสักคำหนึ่งเฮ้ยโอ้โหกระต่ายจูเรียบร้อยอิ่มอร่อยเอาล่ะออกไปสำรวจกันต่อโอ้ตรงนั้นมีซากเครื่องบินตรงนี้ไม่มีเฮฉันอยากได้ถ่านนะมาดูที่ซากเครื่องบินกันมันโอ้ยติดนี่ไงล่ะถ่านเก็บมาเลยแล้วก็เปิดกระลัง ได้ปืนมาแล้วทุกคนเจ๋งแจ๋วต่อไปอุ้ยนั่นตรงนั้นฉันว่าตรงนั้นมันจะต้องมีแน่เลยสิ่งที่เรียกว่าถ่านใต้ขอนไม้แหละทุกคนเราต้องดูให้ทั่วเลยนะไม่มีนายก็ดูหน่อยอุ้ยถ่านโซก้อนเจ๋งแจ๋วเปิดกล่องก่อนแล้วกันนะโอ้ยได้เมล็ดพริกทุกคนเจ๋งแจ๋วเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าเราจะได้วิ่งไวขึ้นเอาละออกสำรวจต่ออุ้ยหมาป่าอัลฟาเผื่อ drop หนังทุกคนละเผื่อจะ drop หนังหิวด้วยใจเย็นๆค่อยๆคุยกันได้ไหม ป้าไม่ drop แต่เราอิ่มโอ้เจอบ้านอย่างนี้จะต้องมีของดีแน่นอนโอ้ bandage โอ้โหเรา save แล้วทุกคนมี bandage สักอันหนึ่งก็ save แล้วอันนี้ต้องใช้อันนี้แล้วล่ะอ้าวปกติหมาจะอยู่ห้องนี้นี่นะทำไมโล่งจังเลยไม่มีของเลยเหรออะไรกันเนี่ยต้องอยู่ห้องนี้แน่นอนถือหอกรอเลยจังหวะนี้มาเลยเซ่ นี่ไงอุ้ยกระเจ็บนะเราอ่ะอุ้ยถังน้ำมันเฮ้ยโชคดีจังเลยรีบไปสำรวจที่อื่นต่อดีกว่ายิ่งมืดก็ยิ่งอันตรายโอ้นั่นทานทุกคนโอ้นี่ถังน้ำมันอุ้ยทำไมเจอเยอะจังเลยบอกทีว่าจะเจอถังน้ำมันในนี้ใช่ไหมกระเป๋าฉันจะเต็มแล้วอ่ะเสื้อเกราะก็ดี สุดยอดนี่ขอยิงสักทีหนึ่งโอ้ยอากาศตายเรียบร้อยไม่ drop หนังเลยอ่ะฉันอยากได้กระเป๋าใหญ่แล้วอ่ะเฮ้ยมืดแล้วมืดแล้วอย่างนี้อย่าเพิ่งนะกวางอย่าเพิ่งมาสูบน้ำเผื่อแบบว่าเอ้ยหนังมันร่วงมาแล้วเชียวไปละกลับดีกว่าทุกคนเพื่อความปลอดภัยไปเติมแคมป์กันดีกว่าโอ้โหเจอถ่านเอาไปด้วยจะเต็มไหมเนี่ยทำไมรู้สึกมันจะไม่เต็มโอ้ยน่าจะเต็มอยู่หรือเปล่าเต็มสิ ต่อไปเลเวลสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้คุณลุงจะมาไหมเนี่ยรอแรกเลยเอาใส่เข้าไป เอาล่ะเส้นครับที่บอกว่าเด็กอยู่ที่ไหนมาแล้วเดี๋ยวไปดูกระดานก่อนเราจะพุ่งไปตรงทิศทางนั้นเผื่อว่าเราจะได้ฟาร์มของทางนั้นด้วยทางนู้นสินะโอเคตัดไม้ต่อดีกว่าทุกคนในระหว่างที่ตอนกลางคืนเนี่ยเราก็จะตัดไม้ไปด้วยแล้วก็ฟาร์ม sapling ไปด้วยทำไมถึงไม่ drop เลยไม่เข้าใจ นี่ไงเอาเช้าซะแล้วโอ้ยคุณลุงไม่มาคุณลุงมาพรุ่งนี้แน่เลยอ่ะไม่เป็นไรทุกคนเรารอได้โอเคไปตามหาเด็กคนที่สองกันดีกว่าในระหว่างนี้ก็กินระหว่างทางไปด้วยอย่าให้ตัวเองต้องอดอยากนี่เป็นไงอาหารที่ฉันได้นี่ไว้ที่ฉันตีทิ้งเอาไว้มีประโยชน์สุดๆเลยหิวอะไรก็แวะมาบอกแล้วโอ้เจอกองเจอกองเจอกองไม่นะใจเย็นๆอย่าตรงนั้นก็มีแคมป์ด้วยนะทุกคนแต่เหมือนว่าจะมีเจ้าพวกลัทธินั่นมันกำลังเฝ้าอยู่เพราะฉะนั้นจัดการก่อนเลยดีกว่า โอ้ยโดนตีแรงมากตีแรงมากโอเคเรียบร้อยเหลืออีกหนึ่งตัวฉันจะใช้ปืนสั้นยิงดีกว่าน่าจะไวกว่าตายซาเรียบร้อยเปิดกล่องเลยเปิดกล่องเลยได้อะไรวายได้ถุงอันนี้มีแล้วอ่ะไม่มีถ่านหรอฉันอยากได้สิ่งที่เรียกว่าถ่านมากกว่าอีกนะโอ้เจ้าพวกนี้ก็เป็นเชื้อเพลิงเหมือนกันนี่นะโอ้ยฝนตกโอ้ยฝนตกซะแล้วอ่ะไม่ดีเลยนะทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าฝนตกอะเท่ากับว่าแคมป์เรามันก็จะดับไวนะสิแล้วนี่อะไรเนี่ยหมาวิ่งตามจะเป็นฝูงเลยโอ้โห3-4 ตัวโอ้ bandage สำคัญมากเลิกตามฉันสักทีได้ไหมฉันก็แค่เด็กคนหนึ่งที่ออกมาตามหาสิ่งที่เรียกว่าเชื้อเพลิงโอ้นี่ทานแคมป์ใกล้จะเต็มแล้วทุกคนเราใกล้ฝันถึงฝั่งฝันแล้วโอ้บ้านโดนบุกใช่ได้นี่แคมป์อาหารสำรองทุกคนต้องจัดการเอาไว้นอกจากจะได้ช่วยเด็กแล้วยังได้มีอาหารเก็บไว้กินด้วยบ้านถูกบุกแล้วไงแต่ใจเราอยากจะช่วยเด็กใจเย็นๆนะเงอว้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ยวางมาสวบเฉยเลยไปได้แล้วมั้งเหรอช่วยเด็กก่อนที่บ้านทีหลัง คืนนี้เราจะได้ปลอดภัยเราจะปล่อยให้เจ้าพวกนั้นอยู่ที่บ้านเราไปก่อนตัวสุดท้ายหรือเปล่า โอ้โหแต่หมาตรงนั้นคืออะไรเพียบเลยไม่เป็นไรมันก็ถือว่าเป็นอาหารสำรองของเราเหมือนกันชานมาช่วยแล้วโอ้โหติดพอดีเลยเกือบตายเลยนะเนี่ยทุกคนเดี๋ยวกินเลือดก่อนเรามาดูกันว่าฉันจะได้อะไร โอ้โห bandage เหมือนรู้ว่าจะตายเข้าบ้านกันก่อนดีกว่าทุกคนฉันคิดว่าบ้านเราน่าจะมีของอุ้ยมีจริงด้วยเพียบเลยอ๋อปืนไรเฟิลรอเวลานี้มานานแล้วถังน้ำมันโอ้ยทำไมฝนตกอีกแล้วอะโกงครับเนี่ยโกงสุดๆไปเลยอะเพิ่งตกไปเมื่อกี้แล้วก็ตกอีกแล้วเหรอแบบนี้เรียกว่ายุติธรรมนะเนี่ยถังน้ำมันทุกคนคิดว่าฉันจะเปิดแคมป์ได้เต็มไหมอะโอ้ยฝนก็ตกเจ้าพวกนั้นก็อยู่ที่แคมป์ด้วยนี่นะโอ้ยไม่ได้การแล้วเราต้องรีบกลับบ้านก่อนนะโอเคกลับบ้านก่อนทุกคนฉันลืมไปแล้วว่ามีเจ้าพวกนั้นเจ้าพวกลัทธิมันอยู่บ้านเรามันจะทำให้แคมป์เราอะลดลงไปไวขึ้นแถมฝนตกด้วยแบบนี้ไม่ดีแน่รีบกลับแคมป์ก่อนฉันมาแล้วฉันมาปกป้องบ้านของฉันอุ้ยโอ้โหวืดเลยคุณลุงมาแลกพอดีด้วยได้กระเป๋าใหญ่พอดีเลยเฮ้ยนี่ไง เรียบร้อยทุกคนเอาไปใส่เลยอ้าวสุดท้ายได้ 48% เท่าเดิมซึมเลยลุงขอแลกของหน่อยอุ้ยได้มาแล้วถุงใหญ่โอเคฉันว่าจังหวะนี้ได้เด็กคนที่2มาแล้วไปดูเด็กคนที่3กันดีกว่าอยู่ทางนั้นไปกันโลดโอ้ยจะมืดซะแล้วเงินทางนี้เราก็จะมาแล้วหรือเปล่านะโอ้นี่ไงถ่านโอ้ยยังไม่อยากได้พวก scrap ตอนนี้ฉันอยากได้ถ่านมากกว่าโหยทุกคนแล้วดูนี่เราเจอคลังอาวุธ2ที่ติดนี่เปิดมาทีเจอโอ้ยกระสุนไรเฟิลเนี่ยของดีเลยนะเนี่ยมันมืดนะเฮ้ยเสียงอะไรเสียงมันกวางไม่ใช่เสียงมันแพ้แกะมาแล้วเจ้าแกะมาแล้วทุกคนเอาล่ะเราจะรีบเปิดแล้วเราก็จะรีบไป เร็วๆสิอยากรู้จังเลยว่าคืออะไรอุ้ยกระสุนไรเฟิลมาทำไมเนี่ยไหนดูสิยังดูปลอดภัยอยู่นะทุกคนงั้นเราออกไปเลยดีกว่าก่อนที่เจ้าพวกหมาจะมามาแล้วจ้าหมามาแล้วให้ bandage มาเยอะมากเลยรู้เลยว่าฉันกำลังจะตายใช่ไหมเนี่ยอย่าตามฉันมาอย่าตามฉันมาทานอยู่ไหนโอ้นี่เด็กคนที่3เจอแล้วโอเคไม่มีสิ่งที่เรียกว่าโอ้ยนี่ไงทุกคนทุกคนทุกคนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยเป็นหมีภาษาอะไรปีนต้นไม้ได้เฮ้ยเพียบเลยอะไรกันเนี่ย เดี๋ยววิ่งทิ้งระยะห่างก่อนเราไปกันจนหมดแล้วมั้งนะหิวอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวเอาถ่านตรงนี้ก่อนนี่ถ่านเยอะเอ้ยแต่ว่าเราหิวอะต้องจัดการเจ้าพวกนี้ก่อนมาเลยมาเลยใช่แล้วล่ะฉันต้องการเนื้อของเกรเพราะว่าฉันหิวมากเลย ดีจริงๆสบายตรงนี้มีไหมถ่านแล้วก็ถ่านเฮ้ยทำไมอยู่กันเยอะจังเลยอะไม่เห็นใจกันบ้างเลยเหรอเอาล่ะมาดูดีกว่านี่ถ่านเหมือนกันอ้าวรอบนี้ไม่มีกล่องแฮะทิ้งไว้คืนหนึ่งบ้านเราจะเป็นยังไงบ้างหมีก็เยอะแถวเนี้ยไม่ค่อยอยากเดินเฉียดโอ้เจออีกเหมืองหนึ่งโอ้โหโชคดีเกินเดี๋ยวทุกอย่างยกเว้นบ้านต้นไม้นี่มีกล่องทองด้วยขอเป็นถังแก๊สแล้วกันนะถังแก๊สขนาดใหญ่ได้ไหมอะยังไม่เคยเห็นถังแก๊สขนาดใหญ่เลยนะเนี่ยตั้งแต่เล่นมาเนี่ยน่าได้ขวานแดงขอบคุณนะอุ๊ยนี่สีทองสีทองถังแก๊สยักษ์ถังแก๊สยักษ์โอ้โหได้ไฟฉายยักษ์ก็โอเคนะเอาละไปช่วยเด็กก่อนละกันนะทุกคน1 นาทีเองอะโชคดีที่เรามีปืนไรเฟิลแต่โชคไม่ดีที่เรามีหมาวิ่งตามโอ้โห จะเยอะอะไรกันขนาดนี้เอ้าทุกคนนั่นบ้านต้นไม้นี่นะเจอบ้านต้นไม้แล้วเฮ้ยแต่ตัวนี้ทำไมถึงไม่เป็นไปตามที่ฉันคิดอ่ะเพียบเลยว้าติดไฟซะด้วยเรียบร้อยโอเคแล้วนี่แกทำไมถึงมาเดินตามฉันอยู่ได้เนี่ยให้ตายเหอะเพียบเลยหมานี่คือแคมหมาหรือแคมหมีกันแน่เนี่ยโอ้ยเมื่อกี้ฉันเห็นบ้านต้นไม้อยู่ตรงนี้นี่ทุกคนเจอแล้วบ้านต้นไม้เราจะสร้างแคมป์กันที่นี่แหละสุดยอดกว้าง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 อุ้ย อ้า อุ้ยเกือบตายแล้วทุกคนอุ้ยต้องวิ่งจุกก่อนจุกไปวงกลมหลังจากนั้นเราก็จะวิ่งขึ้นบันไดสวบสวบอุ้ยโดนไปหนึ่งทีนี่ถ้ากวางปีนบันไดได้ฉันจะกรีดแล้วนะดีนะว่ามีบ้านต้นไม้ช่วยชีวิตเอาไว้เนี่ยให้ตายเหอะเช้าแล้วโอ้โห เป็นกวางกับเจ้าพวกนี้ไม่ใช่แบบว่าหมาตอนคืนหรอเฮ้ยฉันจะช่วยเด็กคนที่สามเนี่ยพวกนายมาวุ่นวายอะไรกับฉันอยู่ได้อ่ะอุ้ยเอาเฮ้ยมาอีกแล้วเนี่ยแคมไฟจะดับแล้วด้วยแดงแล้วนะแดงจะไม่รู้จะแดงยังไงแล้วทำไมแคมไฟถึงดับฉันไปนานขนาดนั้นเลยเหรอแต่ว่าฉันก็ไม่ได้ไปนานขนาดนั้นนะโอ้ยทุกคนอันตรายอันตรายโอ้ยเกือบเลย ได้มาแล้วเด็กคนที่สามลำบากมากเลยเปิดประตู อุ้ยกล่องดำขอร้องล่ะขอร้องล่ะเป็นอะไรที่มันโหดๆได้ไหมไม่เอาโล่ไม่เอาโล่ ได้ shotgun โอ้ยขอบคุณครับเป็นไงล่ะหมีก็หมีเธอเจอ NJ ขนาดนี้ก็ร้องอะค่ะถือ shotgun สุดโหดเดินไปทั่ว map ดูเป็นไงเป็นไงเป็นไงอุ้ยอุ้ยอุ้ยฉันเนี่ยเป็นไงเป็นไง ว่าแต่ว่าแคมป์อยู่ทางไหนอะทุกคน oh my god เหมือนพวกเราจะซวยแล้วฉันจำไม่ได้ว่าแคมป์อยู่ที่ไหนเอาเป็นว่าลองเดินตามความรู้สึกดูก็แล้วกันแถวนี้ไม่เคยมาฉันว่าไม่น่าใช่ทุกคนแคมป์อยู่ไหนทุกคนแคมป์อยู่ไหนบอกฉันสิทุกคนบอกฉันเร็วแคมป์อยู่ทางไหนอ๋อเดี๋ยวนะเรามีนี่อยู่นี่นะเอาล่ะงั้นเอาเป็นว่าฉันจะไม่กลับแคมป์อีกต่อไปแล้วเพราะว่าฉันจะใช้ชีวิตอยู่บนบ้านต้นไม้นี้เลยก็แล้วกัน นี่โอ้ยหิวไม่ใช่หิวสิบอกว่าเลือดเหลือน้อยมากทุกคนจะรอดไหมเนี่ยฉันวิธีเดียวที่ฉันจะเพิ่มเลือดได้นั่นก็คือการที่ฉันต้องใช้ bandage เท่านั้นเอาล่ะจะมืดแล้วเราต้องเตรียมตัวก่อนโอ้โหฉันบอกแล้วว่ามันน่าจะเป็นที่ที่เหมาะกับการเอาชีวิตรอดที่สุดแล้วล่ะถึงแม้ว่าจะตัดสินใจไม่กลับแคมป์ก็เถอะแต่ว่า sapling ฉันก็อยู่ที่แคมป์นี่นะเอาแต่ไม่เป็นไรฉันมีขวานใหญ่งั้นฉันจะสร้างฐานทัพมันตรงนี้ นั่นแหละอุ้ยเกือบเลยนะทุกคนลองนึกภาพเมื่อกี้ถ้าเจ้าหมานั่นกระโดดมาวับกัดฉันก็ตายเลยนะเพราะว่าตอนนี้ฉันไม่สามารถจะฮิวได้แล้วนะทุกคนเพราะว่าแคมป์ไฟดับเลือดก็จะไม่ฮิวสิ่งเดียวที่จะสามารถฮิวฉันได้นั่นก็คือ bandage นั่นเองเพราะฉะนั้นจะต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังเหมือนว่าฉันห้ามตายโดยเด็ดขาดโดนตีทีหนึ่งก็คือตายเลยเช้าแล้วโอ้ ยเอาละไปใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังกันทุกคนอันดับแรกเลยตัดต้นไม้ก่อนกันแล้วกันโอ้แล้วประเด็นคือถ้าโดนฟ้าผ่าก็ตายเหมือนกันนะทุกคนแถมตรงนี้มันมืดด้วยมองไม่เห็นด้วยว่าฟ้ามันจะผ่าหรือเปล่าเนี่ยโอเคไม่มีทุกคนสบายใจได้โอ้เดี๋ยวนี่มาต้นไม้เฮ้ยอันตรายอันตรายเปิดกล่องดูก่อนดีกว่าถ้าได้ bandage มาสักอันหนึ่งก็ดีสิเนี่ยไม่มีโหดร้ายมาขนาดหมายังกลัวเลยตอนนี้โอ้ยเกือบไปเลยเมื่อกี้นี่อาหารเราหยุดตกสักทีเถอะฉันขอร้องสงสารบ้างคนสำหรับคนที่แบบว่าเลือดเหลือกระปิดเดียวเนี่ย ฟ้าผ่าฟ้าผ่าทุกคนฟ้าผ่าอุ้ย โอ้สบายใจแล้วโอ้ยก็ยังชั่วเรามาถางป่ากันดีกว่าทุกคนถางรัวๆเลยเอาล่ะนี่คือสิ่งที่ฉันเตรียมเอาไว้น่าเสียใจจริงๆเลยอุตส่าห์คิดว่าจะกลับแคมป์แล้วเชียวแต่ไหนๆก็ไหนๆมาถึงขนาดนี้แล้วฉันไม่ใช้แคมป์แล้วละกันนะฉันจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่และเอาชีวิตรอดด้วยเลือดแค่ขีดเดียวให้ดูเลยเป็นไงรู้ว่ามันยากสุดๆไปเลยแต่ว่าฉันจะทำได้ไหมอ่ะฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันบุกไปเลยบุกไปเลยฉันไม่กลัวหรอกเฮ้ยบุกไม่เท่าไหร่เดี๋ยวจะต้องรีบขึ้นก่อนไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยวพี่ตัวอะไรโผล่มาเราจะซวยเอาว้ายนั่นไง ทุกคนโอ้โหคิดไว้ไม่มีผิดเลยว้ายมาอีกแล้วโอ้โหมาทางไหนเนี่ยครับพี่ไปแคมป์นู้นไหมเราแถวนี้ไม่มีอะไรหรอกอ๋อทุกคนนั่นทางนั้นต้องเป็นแคมป์แน่นอนเพราะว่ามันไปยืนตาขาวอยู่ตรงนั้นแคมป์อยู่ทางนู้นสินะเอาละเช้าแล้วพวกเราปลอดภัยโอเคงั้นเราก็ลงเฮ้โอเคไปตัดไม้กันต่อแต่ว่าเราต้องคอยหาอาหารอยู่เรื่อยๆเลยนะทุกคนขัดอะไรก็ขัดได้แต่ขัดอาหารขัดไม่ได้นะไม่ลากมาใกล้ๆลากมาใกล้ๆนี่อาหารของเรานี่ด้วยเท่านี้ก็โอเคแล้วเอาเรามาปลูกต้นไม้กันต่อตัดต้นไม้ใกล้ๆจะได้แบบว่าสะดวกสบายโล่งๆโอ้ยฝนตกอีกแล้วอะทุกคน <laughs> ฉันไม่ชอบเลยอะฝนตกแบบเนี้ยต้องคอยดูแหงนมองฟ้าอยู่ตลอดเวลาเลยนะทุกคนไม่อย่างนั้นแล้วก็เราโดนฟ้าผ่าลงหัวตายแน่เลือดยิ่งเหลือน้อยๆอยู่โอ้ยมีหมาเข้ามาในเขตบ้านของพวกเราอุ้ยนั่นไงนั่นไงข้างบนก็มีฟ้าผ่าข้างล่างก็มีหมาโอ้ my god ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลยโอ้ยอย่ามาใกล้ฉันโอ้ยนั่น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 เอาอีกแล้วอีกแล้วอุ้ยทุกคนน่ากลัวมากมืดแล้วทุกคนจะมืดแล้วขึ้นบ้านวันนี้เราจะขึ้นว่าอุ้ยเราจะรอดไหมเนี่ยทุกคนถ้าฝนมันตกแล้วเรายืนอยู่ตรงนี้อุ้ยมันทะลุนะฉันจะรอดไหมตอนกลางคืนบวกฝนตกถ้าเกิดว่าฉันยืนอยู่ตรงนี้ฟ้าผ่าตรงนี้ฉันตายแต่ถ้าเกิดลงไปฉันก็ตายเหมือนกันเอายังไงดีล่ะอ้าวกวางหิวซะด้วยเอาล่ะฉันต้องสู้แล้วจังหวะนี้จะฝนจะหยุดตกจุกวงกลมจุกวงกลมไม่เป็นอะไรหรอกใช่ไหมฉันต้องรอดฉันต้องรอดวันนี้ฉันต้องรอดฉันต้องรอดให้ได้เลยโอ้ยโอ้ยไฟฉายหมดตายแน่ฉัน ทำไมชีวิตมันถึงเศร้าขนาดนี้ว่าเอ้ยฝนได้มาตกกันแล้วตอนนี้